เอ้ยเช้าวันสดใสเอ้ย อ้าวโอ้ยว่าไงท่านผู้ชมเออสวัสดีครับเออวันนี้ผมมา อัด เออเอ้ยยังไงวะเออผมมาโผล่ในดินแดนต้นไม้นะเออใช่ผมมาเที่ยวดินแดนต้นไม้นะ เออถ้าเห็นผมใส่ชุดแปลกๆนี่ก็ไม่ไม่ใช่อะไรนะครับผมมา เออผมมาเป็นวินมอไซค์แถวนี้เออนั่นแหละ เออไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกผมมาเป็นวินมอไซค์แถวนี้เฉยๆนะ <laughs> อ่าเราเล่นนะฮะ เออวันนี้ผมมาเล่น Lumber Tycoon นะครับก็ตามที่เห็นนะ ผม วันนี้ผมจะ มาสร้างบ้านนะฮะซึ่งผมได้ขวานนี้มานะ ไม่รู้นะได้มาจากไหนนะแต่ก็เอาเอามาเหอะเดี๋ยวในคลิปเดี๋ยวก็มีอธิบายเองแหละ โอเคนะฮะถ้าจะไปดูคลิปก็ไปดูกันเลยนะฮะ โอเคนะเออผมจะเอาไม้ไปขายนี่แหละ ซึ่งแบบผมทำอาชีพตัดไม้เนาะเออผมมีขวานทั้งทีผมก็ต้องแบบ ตัดไม้สืบทอดจากรุ่นปู่นะ ผมจะลองทำตามคอมเมนต์ดู ขอให้แบบเป็นบ้านไอเดียดีๆหน่อยนะฮะ นี่คุณเห็นต้นไม้นั้นไหมนั่นแหละต้นนั้นนะผมจะอุ้ยผมผมจะเอาไปทำเป็นบ้านนะฮะ ต้นสองต้นนั้นด้วย อุ้ยผมลืมซื้อแบบบ้านมา <laughs> ซื้อแบบบ้านแบบ เฮ้ยนายนายบ้านรวยมาจากโอ้ เงินสามล้านเลย เอ้ย เออเอาแบบไหนดี short smooth wall
One hour later.
โอเค เนี่ยอยู่ในหมวดหมู่นี้ละ รู้ผมไม่ค่อยรู้เฮ้ยรถใครเนี่ย รถกูไม่ใช่เหรอ เอาแล้วรถกูล่ะ ไม่ ไอ้สัตว์ไม้ ไม้ใครไม่รู้ โอ้โห เป็นคนไม่ดีแล้วเนี่ย ชอบแกล้งผมเลย โอเคนะ ได้เวลาสร้างบ้านนะฮะ
One hour later.
แม่งหักครึ่งหนึ่งแม่งสร้างได้หลังหนึ่งเลย แต่แล้วบ้านผมก็เสร็จนะ โอ้โห โอ้ภูมิใจมาก โอ้ <laughs> บ้านผมเสร็จแล้ว โอ้ย รู้สึกแบบภูมิใจมาก น้ำตาจะไหลนะ ดูบ้านนะ โอ้โห ไม่มีใครสร้างบ้านสวยเท่าผมแล้วนะ เออ แบบขนาดนักออกแบบบ้านยังอายผมเลยนะ ดูไว้ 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 <laughs> ดูบ้าน จบแต่ อี พี นี้นะ โอ้โห ผมมาสร้างบ้านเฉยๆนะ โอ๊ย กูนี่มันเก่งจริงๆเลย
กูโคตรเก่งเลยรู้ไหม